จริงๆวันนี้ที่นายนิพนธ์ไปศาลเป็นการรับทราบข้อหาที่ปปช.แจ้งในคดีอาญานะครับแต่อีกสิบวันข้างหน้า เดิมจะเป็นคิวที่ศาลรัฐธรรมนูญจะวินิจฉัยว่านายนิพนธ์จะต้องพ้นจากตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยระหว่างพิจารณาคดีหรือไม่แล้วมันก็ประจวบเหมาะครับคดีนี้เป็นคดีค้างเก่านะครับตั้งแต่สมัยที่นายนิพนธ์ยังเป็นนายกอบจ.สงขลาก็เกือบสิบปีแล้วเหมือนกันแต่สิบปีนี้นายนิพนธ์ไม่ได้มีแต่คดีความอย่างเดียวครับแต่บารมีทางการเมืองก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งติดตามกับคุณอุรชัยสอนแก้วครับ
ขอลาออกจากตำแหน่งรัฐมนตรีนะครับไม่
เดินทางไปศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบกลางเพื่อรับทราบข้อกล่าวหาที่คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.ยื่นฟ้องกรณีไม่เบิกจ่ายเงินค่ารถซ่อมบำรุงทางอเนกประสงค์ นิพนธ์บุญญามณีชี้แจงผ่านช่องทางออนไลน์ยืนยันคำเดิมว่าไม่สามารถอนุมัติจ่ายเงินค่ารถซ่อมบำรุงทางอเนกประสงค์ในสมัยดำรงตำแหน่งนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาได้เพราะพบการปลอมแปลงเอกสารและพฤติการเข้าข่ายฮั้วประมูล นิพนธ์ยังระบุว่าพร้อมสู้คดีเพื่อพิสูจน์ว่าไม่ได้ละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ตามข้อกล่าวหาของปปช.ไม่ประสงค์จะใช้ตำแหน่งรัฐมนตรีหรือเวลาราชการเพื่อต่อสู้คดีนำไปสู่การตัดสินใจลาออกจากตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยเช้าวันนี้ เหตุการณ์ที่ถือเป็นต้นเรื่องของคดีต้องย้อนไปตั้งแต่สมัยนิพนธ์บุญญามณียังดำรงตำแหน่งนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เหตุการณ์ครั้งนั้นนำไปสู่สองคดีสำคัญที่จะชี้ชะตาอนาคตทางการเมืองของแกนนำพรรคประชาธิปัตย์คนนี้ได้ หนึ่งคือคดีอาญาที่ทำให้เขาต้องไปศาลอาญาในวันนี้ อีกหนึ่งคือคดีที่ศาลรัฐธรรมนูญนัดอ่านคำวินิจฉัยสัปดาห์หน้าว่าความเป็นรัฐมนตรีของนิพนธ์บุญญามณีจะสิ้นสุดลงหรือไม่ เพราะเคยถูกสั่งให้พ้นจากราชการหน่วยงานรัฐหรือรัฐวิสาหกิจ ทำให้เป็นบุคคลผู้มีลักษณะต้องห้ามใช้สิทธิ์สมัครรับเลือกตั้งเป็นสส นอกจากนี้ยังมีคำชี้แจงที่ปรากฏบ่อยครั้ง คือการประมูลจัดซื้อจัดจ้างรถซ่อมบำรุงทางอเนกประสงค์ที่เป็นต้นตอของคดีเกิดขึ้นมาตั้งแต่ก่อนหน้าการรับตำแหน่งนายกอบจ.สงขลาของนิพนธ์ การลาออกจากตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยส่งผลให้เกิดที่ว่างในคณะรัฐมนตรีเพิ่มเติมและอาจส่งแรงกดดันในประเด็นปรับคณะรัฐมนตรีเพิ่มขึ้น ตำแหน่งรัฐมนตรีที่ว่างในขณะนี้คือรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงแรงงาน รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยเช่นเดียวกับรัฐมนตรีที่ต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่ตามคำสั่งศาล นอกจากพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีแล้วยังมีกนกวรรณวิลาวัลย์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการด้วย